เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับอ่า Memorial นะครับในส่วนของอ่า Movie Edition นะครับก็เป็นจริงๆมันเพิ่งมันเพิ่มมาตั้งนานแล้วนะผมก็เก็บไปหมดแล้วจริงๆมันก็ เอ่อมันไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นด่านที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างให้อิสระเราค่อนข้างเยอะนะครับในการจัดทีมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทดสอบพลังของทีมทีมนี้นะครับก็เดี๋ยวลุยกับโบลี่ซึ่งเงื่อนไขนะครับในการเล่นก็ ถ้าเราอยากแบบ สบายๆเล่นแบบไม่ได้ซีเรียสไม่ได้แข่งกับตัวเองอะไรก็จัดจะจัดอะไรก็จัดเอาไป <laughs> อะไรของมึงเนี่ย เนี่ยคือถ้าเกิดเราเป็นประเภทที่เออไม่ได้สนใจเอออะไรก็ก็จัดจะจัดไปเถอะครับมันก็ไม่มีอะไรนะครับคุณก็ได้เพชรเพิ่มหนึ่งเม็ดนะในการเคลียร์จัดถ้าเกิดคุณอยากจะ ท้าทายตัวเองอยากได้เพชรเพิ่มเนี่ยก็คือคุณจะต้องไม่ใช้ไอเทมนะฮะแล้วก็จัดตัวละครทุกสีซึ่งแม่งก็ปวดหัวเหลือเกินนะครับหรือถ้าเกิดใครทีมพร้อมไอดีพร้อมผมว่าไม่ยากแต่ถ้าเกิดคนที่แบบ ตัวละครจำกัดก็ค่อนข้างตึงนิดหนึ่งนะครับผมก็อย่างที่บอกเนาะคือ support item ก็ห้ามใช้เนี่ยทีมที่ผมเอามาก็หน้าตาจะ อืมเดี๋ยวต้องลองไปเล่นก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะอัดกี่ครั้งนะครับเพราะว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดแล้วของทีมทีมนี้ผมมีตัวแค่เนี้ยเดี๋ยวต้องลองดูว่าปรับอะไรไม่รู้ว่าไอ้หานี่จะไหวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะว่ามันบอสสีเขียวมั้งผมจิตผมจำไม่ผิดนะคือตอนที่ผมเล่นทีมโบลี่ตัวร้ายผมผ่านแบบชิลเลยนะเออทีมตัวร้ายโบลี่ผมนำอ่ะคือแบบไอ้นั่นมันโหดเกินนี่ครับไม่รู้ว่าโกคูจะแบกไหวไหมเพราะว่ามันมีภาระอยู่ประมาณ หลายตำแหน่งอยู่เหมือนกันเนี่ยต้องบอกว่าทีมไม่ค่อยไม่ไม่ครบนะผมพยายามหาสีแดงเก่งๆแล้วนะครับในส่วนของซูเปอร์ไซย่าหรือว่าเอาเอาซักเกอร์อะไรเงี้ย อืมผมก็ยังหาไม่ออกว่าจะใช้ใครดีวะที่มันไม่ตายเดี๋ยวลองเล่นก่อนนะครับเผื่อผ่านนะครับอาจจะแบบเป็นสายกล้ามไงเอออัด damage อย่างเดียวไปลุยกันดีกว่า
All right, let's do this.
ต้องบอกว่าเราเป็นสายกล้ามนะครับ เออคือไม่รู้ว่าโกฮังเนี่ยผมบอกเลยนะผมไม่รู้ว่าโกฮังจะรับ damage ไหวถึงขนาดไหนนะเสียวอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ปักลุยเลยโอ้โหแล้วดูโกคูไม่ขึ้นเลยผมว่าตายเธอแรกเลยนี่แหละ ไม่ต้องไปไหนดูดิโกคูยังไม่ขึ้นเลยเพื่อน <laughs> ว่ากูไม่ต้องไปไหนแล้ว ปกติโกคูมันจะขึ้นมือมานะเว้ย นี่มึงไม่ขึ้นเลยก็เคยจะเห็นอนาคตลางๆแล้วครับว่าแตกแน่นอน <laughs> เออ โอ้ผมว่าเตรียมทูดิโอ้โหตีแสนเรียบร้อยแตก โอ้โหตีบูอีกตาย <laughs> ตายเลยเย่โอ้โหเจ็ดแปดสาม บ้าวะ โอ้โห มา จะผ่านไหมวันนี้ นี่ผมรีมาหลายรอบมากเลยนะครับ โอ้โห ตึงเกิน ตึงเปี้ยเลย อืม เอาป่าเบไปแทงดีกว่า เนี่ย แล้วก็โกคูยืนหน้าเหมือนเดิมเนี่ย เฮ้ย เอาแบบนี้ดีกว่า เพราะว่าข้างหลังไม่โดนเยอะว่ะ อืม แต่จากประสบการณ์เนี่ย ผมว่าแม่งใช้ทำให้ตาย turn แรกเว้ย เออ จากประสบการณ์มากกว่าหลายหลายหลายล้านปี <laughs> แม่งใช้ทำให้ตาย turn แรกกูเชื่ออย่างนั้น มึงมา เออ เมื่อไรจะผ่าน เมื่อไรจะผ่าน เออทำตามไม่เยอะโกคุ เออ อืม เออ มึงเก่งจริง มึงยิงถ้าไม่ตายมาโบลี่ เออ แข็งไหว โอ้โห โคตรแรงเลย มึงแรงจังวะเพื่อน กูถามจริงเออมันทำไมมึงแรงจังอะ ตัวบ้าตัวบอเลยวะเนี่ยมันตายมันแรงจังวะ ถ้าไม่ตายมันแรงมากเลยเพื่อนโบลี่เนี่ย หรือว่ามึงติด passive เจอโกคู <laughs> โคตรแรง คือต่อให้ตัวโคตรแทงก็เจ็บอ่ะ ผมบอกเลย ถ้าไอ้โบลี่มันคึกขนาดเนี้ย โอเคป๋าเบ โอเค ป๋าเบเรามีการ์ดนะ ไม่รู้ไหวหรือเปล่า ต้องโดนตีก่อนสักสองทีอ่ะ ป๋าเบผมโดนตีก่อนผมว่าไหว โดนต่อยก่อนหนึ่งทีอ่ะ แต่นี้ป๋าเบน่าจะถึกมากๆแล้วนะ ชนะสี่ด้วยนะครับ ไม่น่าตายนะ ถึงแม้โดนถ้าไม่ตาย ไปครึ่งหลอดแล้วเร็ว เออ ป๋าเบสวย เออ อืม โอ้โห ตึงจัด โอเคหนึ่งที สองที โอเคไม่ตายแล้ว โอเคไม่ตาย มันที่ถ้าไม่ตายสองครั้งในหนึ่ง turn เลยเหรอ โอ้โหเดือดจัด เดือดเกิน โอ้โหเข่าเว้ย โอ้โห เฮ้ย ไปเลย ถือเลือดกลับมาก่อน อืม เพลงมันแบบหดหู่ชีวิตมากเลยอะ ข้างหลังจะรอดไหมมาดูกันครับ มึงใส่ทำให้ตายให้โกคูหมดเลยวะ เฮ้ยไม่ทำให้ตายเลยมันเอาผมอีกแล้วเพื่อนเออมึงเอากูอีกแล้วหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมมันต้องแบบล็อกด้วยวะ <laughs> แม่งล็อกเหนียวแม่งล็อกกาใส่เราเว้ย กูโดนแล้วมึงเนี่ย มึงกาใส่กูอีกสิมึงบอกมาเลย คุณไม่เข้าโอ้โหพิกโลไหวปะ ไม่รู้ว่าพิกโลไหวขนาดไหนครับ หนึ่งทีสองทีโอเคเกาะเพิ่มเกาะเพิ่ม โอเคเอา เฮ้ยต้องอึดทนให้ได้ไว้ เราต้องทนให้ได้ไว้เฮ้ยเรามีลุ้นว่ะผมบอกเลยรอบนี้เรามีลุ้นฮิวเลือดกันก่อน เรามีลุ้นนะเพื่อนเก็บลูกแก้วให้ได้เยอะที่สุดสามลูกโอเค ตัวข้างหลังไม่ตายครับตัวข้างหลังผมไม่ตายแน่นอนเพราะว่าไอ้โกคูตัวนี้มันโดนตีได้เลือดเหลือหนึ่งไม่มีทางตาย เพราะฉะนั้นผมต้องห้ามตายเด็ดขาด คือถ้าไปถึงตัวสุดท้ายได้อะผมไม่ตาย เพราะว่าโกคูมันมี passive โดนตีมันเลือดจะเหลือหนึ่ง เฮ้ยมันจบก่อนมะเนี่ยเอาไว้โอ้โหมึงติดขี้หน่อยดิลูกเฮ้ยมันจบเลยเร็ว เฮ้ยน่าจะจบได้ครับเพราะว่าบูบอยผมตีเบิ้ล พอจบได้ครับ โอ้โหทีนี้ก็แบบ ตึงเกินนะนี่ผมรีหลายรอบนะขอผ่านเถอะ เออสวย โอเคพึ่งบารมีเพื่อนว่ะ น่าจะจบครับน่าจะจบเพราะว่าบูบอยผมน่าจะตีเบิ้ลได้อยู่ เออโอเคน่าจะจบน่าจะจบแล้วแบบนี้ อืม เออเออไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกมันตีแรงอะไรไม่ตาย โอ้ไม่เข้าอ่ะ โอเคจบครับ โอเค เรียบร้อยครับตึงจัด โอเคโอ้โห คือถามว่า มันเก่งไหม คือต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันมันก็แอบตึงตรงที่มันตียิงถ้าไม่ตายแรงนะแต่ถ้าเราวางตำแหน่งถูกอ่ะมันก็ได้อยู่แต่รีหลายรอบนะผมรีประมาณห้าหกรอบได้นะเพราะว่า มันชอบโดนถ้าไม่ตาย ในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการนะครับผมเดี๋ยวขอมาพูดรายละเอียด detail นิดหนึ่งในไงสำหรับทีมนี้โอเคครับก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ mission ผ่านหมดเลยนะครับ no item นะครับแล้วก็ใช้ตัวละครให้ครบห้าสีนะครับเรียบร้อยได้เพชรเพิ่มอีกห้าเมล็ดนี่ไงก็มาดูแนวทางในการเล่นนะครับหลังจากที่ลองเล่นแล้ว นะครับผมมันก็ยิงก็มีทีมหลากหลายทีมนะแต่ผมอยากลองทีมที่เอ่อไอโกคูตัวนี้นำได้ต้องบอกว่าแอบตึงนะเพราะว่าด้วยตัวของโกคูเองมันเก่งอยู่แล้วเว้ยเราไม่ได้แบบไม่ได้ค่านะมันเก่งมากๆเลยมัน save เพื่อนเท่าที่มันจะ save ได้แล้วแต่เพื่อนไม่ไหวจริงนะครับด่านนี้ อืม ก็มีจุดที่ต้องระวังเยอะคือจริงๆถามว่ามันยากถึงขนาดอย่างที่บอกไหมมันก็ไม่ได้ยาก ขนาดนั้นแต่ขอแค่จังหวะเราดีแล้วเราจัด formation ให้ Boss มัน ยิงถ้าไม่ตายคือสังเกตแล้วเมื่อกี้มันจะยิงตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งที่สามนะครับเป็นหลักเลยที่ผมสังเกตมาเนี่ยจากจากประสบการณ์การเล่นมาห้าหกรอบในงานมันยิงตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สามเพราะฉะนั้นอ่ะจุดอ่อนของเราเลยในทีมนี้นะครับก็คือตัวละครสีฟ้า ที่ต้องบอกว่าผมก็ไม่รู้นะว่าจะหาตัวอะไรมาแทนเพื่อนๆก็ลองจัดตัวเท่าที่หาได้แล้วกันอันนี้จะแนะนำเป็นทีมนี้ก่อนนะถ้าทีมนี้นะถ้าเกิดคุณมีตัวละครประมาณนี้นะครับตัวที่แทงได้แน่นอนครับช่องหนึ่งนะช่องหนึ่งมันจะมีไอ้ตัวนี้ ถ้าเกิดคุณมีนะครับก็ของเพื่อนนะคุณก็จะค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ป่าเบอีกตัวละครหนึ่งครับที่พอจะรับ damage ได้ถ้าเกิดแบบไม่มีอะไรจริงๆอะป่าเบสามารถรับได้ขอแค่โดนตีประมาณ หนึ่งถึงสอง ทีก่อนแต่ถ้าเกิดดวงแตกจริงๆก็ไม่ตายนะครับแต่ก็ต้องเตรียมเลือดหน่อยให้เลือดได้มากกว่าประมาณ สามแสน เนี่ยเพราะว่า Boss มันยิงเข้าไม่ตายแรงมาก นะครับป่าเบที่ว่าถึกๆแล้วก็ไม่ไหวแต่ถ้าเกิดป่าเบอะ โดนตีประมาณสองครั้งอะผมว่าสบายแล้วสามครั้งนี่คือไหวชิวเลยเพราะว่าแบบป่าเบถึกนี่ครับมีเรื่องของคนรับ damage นะครับแล้วก็ช่องแรกมีแค่นี้นะที่ผมเห็นที่สามารถที่จะยืนรับตีนได้นะครับผมส่วนช่องสองอ่ะเราเริ่มสบายแล้วเพราะว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยตัวนี้ ตัวนี้มันมีในเรื่องเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันมีในเรื่องของการ stack แล้วก็เรื่องของการตีและอ่าเพิ่มเกราะมันก็ค่อนข้างที่จะโดยเฉพาะตัวเนี้ยเมื่อยืนตำแหน่งที่สองที่สามแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะถึกแล้วไม่ได้แบบว่าบางนิ่มนะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ามันบวกในส่วนของไอ้ตัวนี้เข้าไปด้วยทำให้มันค่อนข้างถึกเพราะฉะนั้นตำแหน่งสองก็ไม่ค่อยห่วงตำแหน่งสามห่วงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากเพราะว่าเรายิงทำให้ตายได้ก่อนไงมันทำให้ตัวเรา boost ความถึกนะครับไอ้เนี่ยตำแหน่งสองสามารถได้เพราะว่ามันยิ่งยิงทำให้ตายยิ่งถึกยิ่งเก็บลูกแก้วยิ่งดีเพราะฉะนั้นก็สีฟ้าแหละตัวเดียวที่ต้องระวังนี่แต่ถามว่าถ้าเราไม่เล่น ทีมทีมนี้ได้ไหมได้นะครับคุณก็ไปหาทีมอื่นนะครับผมที่มันจัดเนี้ยก็ได้ไม่ให้ครบห้าสีอ่ะเออมันไม่ได้กำหนดเลยนะเป็นตัวดีตัวร้ายถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะมันไม่ได้กำหนดนะครับผมคุณเพื่อนก็สามารถหาทีมไม่ได้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเนี้ยแบบ ตอนแรกผมก็คิดว่าทีมของโกคูตัวเนี้ย มันดูจะไหวชิวใช่ไหมเพราะมีป่าเบมีบูบอย damage tank ค่อนข้างครบเครื่องแต่ผมอะ ไปเล่น เซิร์ฟ Japan เว้ย อย่างที่บอกคือโบลี่ เละ take เดียวผ่านนะครับโบลี่ผมงงเลยทีมโบลี่ผมอะของเซิร์ฟ Japan นะเดี๋ยวอาจจะทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย ผมใช้ไอ้เนี่ยนำทีมตัวร้ายแบบ take เดียวผ่านเลยนะเพราะว่า ด้วยความที่โบลี่อ่ะเพื่อน มันมีโบลี่ม่วงด้วยใช่ไหมแม่งคือครบมากนะครับนี่ขนาดผมไม่มีเซลแม็กนะนี่ถ้าเกิดผมมีเซลแม็กอีกตัวหนึ่งนะผมบอกเลยว่าทีมโบลี่ผมแม่งโคตรสุดตอนนี้ผมก็ รู้สึกแบบอื ม พูดยากเนาะว่าโบลี่กับโกคูเนี่ยเปิดใครดีเดี๋ยวมีคลิปแน่นอนตอนนี้กำลังเล่น test ไปเรื่อยแล้วได้เห็นได้เห็นมุมมองอะไรหลายๆอย่างครับในทั้งในเรื่องของทีมที่ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยแม่งทีมนี้แม่งสมบูรณ์แต่พอมาเจอด่านที่ มีเงื่อนไขเล็กน้อยเออว่าเราเริ่มเห็นจุดอ่อนแล้วเราเริ่มเห็นแล้วว่าเออยังไงเนี่ยแต่ก็บอกว่าถ้าส่วนตัวไอ้นี่แม่งก็โคตรเก่งยังเก่งเหมือนเดิมแล้วผมคิดว่ารอบนี้น่าจะมี meta เปลี่ยนนะครับการจัดอันดับของผมหลังจากที่วายจบน่าจะมี meta เปลี่ยนแน่นอนนะครับผมเนาะทั้งโกคูและโบลี่ผมต้องบอกเลยว่าทั้งโกคูนี้แล้วก็โบลี่ทำให้ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆนะแล้วก็น่าจะอยู่อันดับต้นๆของ top tier ด้วยนะครับแล้วมาดูทีม standard ของคนที่เขาเล่นกันเป็นทีม ยอดนิยมแล้วกันนะครับที่ว่าคุณลงนี่ก็จะการันตีการผ่านได้นะครับสามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เนี่ย stage clear info เนี่ยมันก็จะเอาทีม popular ที่เขาแบบเลือกแล้วว่าแม่งเขาเล่นทีมเนี้ยเขาผ่านแน่นอนซึ่งไอ้ทีมเวนเนี่ย ทีมจักรวาลต้องรอดอย่างที่ผมบอกมันคือทีม meta เว้ยเนี่ยใครคุณมีโกคูเนี่ยไอ้ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่อยู่ top meta มากเลยนะเพราะว่าทีมดีซับเพื่อนได้ดีแล้วก็ลูกทีมเก่งมากๆนะครับคุณมีทีมเนี้ยคุณก็อุ่นใจแล้วอย่างที่บอกคือทีมนี้มันครบ เขาเรียกว่าอะไรมันครบสีหมดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ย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 ปะเนี่ยพี่ไม่เบื่อผมคลิกปะ ถ้าคุณมีเนี่ยมันครบสีเลยเว้ยแต่ไอ้สีแดงนี่ก็ไปลุ้นหลบเอาหน่อยแล้วกันนะเออนี่ไงนะครับก็ครบสีอะทีมนี้มันคือแบบทีม meta คือเห็นเพื่อนๆปะทีมมันโหดมากนะครับตัวแท้งช่องหนึ่งมีเยอะมากป๋าเบโกคูหลบก็ได้ถ้าคุณอยากเสี่ยงไอ้นี่ก็เก่งอยู่แล้วนะครับค่อนข้างครบเนาะโกฮังบีทก็ยังอยู่นะครับเออยังเอาเข้ามาได้นะครับเป็นโอ้โหกบจุดอ่อนตัวสีแดงเลยนะเอาโกฮังบีทมานี่คือสีแดงนี่จบเลยนะ <laughs> คือแบบโอ้แข็งโป๊กนี่ครับเนี่ยก็ดูดิเพื่อนดูทีม popular ดิก็ยังคงพินเป็นทีมจักรวาลที่เจ็ดนะครับนำอยู่นะครับแล้วก็ดูทีมอืมอืมทีมสองทีมนี้ผมมีนะจริงๆถ้าผมใช้สองทีมเนี้ยผมก็จบได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ยากเย็นนะครับทีมที่ผมใช้ไม่มีเลยครับเพื่อน <laughs> เออนี่กูผ่านมาได้ไงวะเนี่ยดิคือทีม popular คือเขาเป็นทีมแบบ ทีม meta จริงๆเลยนะครับไม่มีใครใช้ทีมนี้ผมเล่นเลยนะครับนี่คุณคุณเปิดนี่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 เออโอ้โหมันผ่านได้ไงวะเฮ้ยโกหังไหวเหรอวะเนี่ย เฮ้ย น่าลองนะครับแต่อันนี้คือทีมที่ไม่ครบสี่นะครับอันนี้ไม่เอานะครับไม่ครบเงื่อนไขผมไม่ค่อยอยากจะอะไรเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดไม่ครบเงื่อนไขคุณก็จะจัดแม่งไปเลยครับยังไงก็ผ่าน นะครับผมจะแนะนำทีมที่มันครบทุกเงื่อนไขแล้วกันนะครับล่างๆนี่คือไม่ค่อยแล้วนะครับไปก็ประมาณสิบทีมแรกอะน่าจะกำลังดีนะครับผมเนาะก็โอเคนะเห็นทีมนะครับเออนี่ไงทีมผมไปให้ดูเป็นไงหล่อๆไปเลยดูเพื่อนนะครับเพื่อนใช้ทีม meta ครับ โอ้โหแต่ดูผมของจริง กูของจริงเป็นไง เอาดิ เออ เอาดิ กูนี่มันไงเอาดิเออ มันก็ดีนะเว้ย ที่แบบว่า ได้มาเห็นว่าเพื่อนเราใช้ทีมอะไรมาก แต่จะเห็นว่าเพื่อนทำเวลาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ เออ เอาดิ ห้านาทีสามสิบเอ็ดวิ เนี่ยผมไม่ธรรมดานะครับ ทีมนี้ก็ขอส่งเข้าประกวดด้วยแล้วกัน <laughs> โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น guideline สำหรับคนที่จะดูได้ว่าจะทำทีมอะไรนะครับผม ถ้าเกิดใครเป็นเพื่อนกับผมก็น่าจะก๊อปทีมได้เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เออ ก็โอ้โห นี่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 ทีมที่ผมใช้เกือบเหมือนทีมนี้เลย เออ แต่ผมไม่ได้ใช้ไอเทมนี้นะ ผมไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย เออ ทีมเนี้ย ผมไม่เกือบ เนี่ย ผมไม่เกือบเหมือนทีมนี้เลยนะ <laughs> เออ โอเคนะครับ เออ ดีนะ พอมาเป็นแบบนี้ทำให้เวลาเราอัดคลิปอะเราได้มาแชร์ในส่วนของทีมที่คนอื่นใช้ เราจะได้มาวิเคราะห์ด้วยนะครับผม เออ ดี ค่อนข้างชอบไอทีมตัวนี้ขึ้นมามากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ให้เพื่อนดูเป็นไอเดียในการจัดทีมนะครับผม แล้วก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม